เรื่องย่อละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมตอนที่ 23 ออกอากาศวันอังคารที่ 23 ธันวาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน 31 เหตุการณ์คือชานนท์เกลี้ยกล่อมให้อรรัมภามอบตัว ชานนท์รับบทโดยวรพจน์ ชะเอม เผชิญหน้ากับอรรัมภา ซึ่งรับบทโดยอ๋อมสกาวใจ หวังให้เธอชดใช้ความผิด หลังจากได้หลักฐานว่าอรรัมภาเป็นผู้บงการเรื่องราวทั้งหมด แต่อรรัมภากลับไม่สำนึกในสิ่งที่ตนเองได้ก่อเอาไว้ แถมยังพยายามแย่งหลักฐานชิ้นสำคัญ หวังไปทำลายทิ้ง ติดตามรับชมละครเรื่องตามหารักที่เธอลืม ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 1 ทุ่มตรงทางช่องวัน 31 และสามารถรับชมละครย้อนหลังที่แรกทาง True ID ผ่าน 3 ช่องทาง ทั้งแอปพลิเคชัน เว็บ และกล่อง True ID TV Box